สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง พี พี Gaming วันนี้เราจะมาเล่นเอ่อ Minecraft ช้างในโหมด Survival กันนะครับ นี่ก็แบบนี้เอง โอ้ย มีความแหลกทางเทคนิคนิดหน่อย โหลดไม่ทันแล้วก็โฆษณา โอเคครับมาแล้ว วันนี้ผมก็ได้สร้างบ้านหลังนี้ไว้แล้วนะครับ แล้วก็ผมว่าผมจะไปหาอาหารหน่อย ว่าเนี่ยในตัวผมไม่มีอาหารเหี้ยอะไรเลย แกะด้วยต้องการมาก เอ่มผมไม่เจออะไรเลยอ่ะ โอ้ไก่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 ฆ่าแม่งฆ่าแม่งฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน โอ้ อือหือ โดน โดนไปเด้โดนไปเด้โอ้โหตรงนั้นมีถ้ำลองมาขุดดูดีกว่า ไม่ไม่พร้อมไม่พร้อม ขุดที่บ้านดีกว่า ไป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 อ๋อแล้วบ้านกูอยู่ไหนฟะอ๋อนั่นไง ไปไปไปเข้าบ้าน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  โอเคนี่ครับคือบ้านผม ที่เพิ่งสร้าง อ่าฮะ ตรงบล็อก stone slab อืม ทำกล่องเก็บของไว้ด้วยดีกว่า โอ้ โอ้โห เริ่มหิวแล้ว กินอาหารก่อน โอเค เก็บของ ดินขนนก นี่ นี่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 ก็ นี่เอาเอารั้วไปล้อมบ้านก่อน โฟมา โอเค ตัด ขอเอามาล้อม โอเคแล้วก็ได้เวลาล้อมรั้วบ้าน ผมจะล้อมรั้วด้วยรั้วหินนะครับผมเพราะว่ารั้วหินเนี่ย เวลา โอ้ยโฆษณา ไม่ต้องตัดแล้วมั้ง โอเคครับเพราะว่ารั้วหินน่ะเวลาเราจะตีใช่ไหมครับมันก็จะขุดช้าหน่อยเนี่ยเอา pickaxe เนี่ยจะขุดช้านิดนึงแต่ถ้าเป็นรั้วไม้อ่ะถ้าเราเผลอเอาขวานไป ไปตัดอ่ะมันจะโอ้โหจะมืด ต้องรีบวางรั้วแหละเดี๋ยว monster มา ชิบหายกันแน่เลยครับทุกคน โอเค ล้อมรั้วล้อมต่อ ไป ล้อม รั้ว โอเคครับ ก็ล้อมรั้วจะเสร็จแล้วเนาะ โอเค แล้วก็ปักท็อตนะครับ เพื่อให้ความแสง เพื่อให้แสงสว่าง ปักท็อตเยอะๆ จะได้รู้ว่าแถวเนี้ยใครคุม โอเค แล้วก็ คราฟประตูมา ก็วางไว้ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เดี๋ยว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมด้วยครับ คลิปต่อไปผมจะลากเพื่อนมาเล่นด้วย เออ ถ้าใครคนไหนที่อยากจะรู้ว่าผมใช้ skin อะไรอยู่เนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ปุ๊บ นี่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย วู้ฮู้ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วย ว้าว วู้ อ่ะ ปิดดีเว้ย ชี้หายแล้วไง ปิด บ๊ายบาย เดี๋ยว monster เข้ามาแดกตัวอีก ไป